อาหารเสริมทั่วไปเนี่ยอาจจะช่วยเรื่องของสมาธิหรือไม่ก็ความจำชั่วคราวครับ แต่ว่าตัว Fosfoser เนี่ยเขาใช้สารสำคัญอย่าง Phosphatidylserine ที่เรียกว่า พี เอส นะครับ และ Phosphatidylcholine ครับที่เรียกว่า พี ซี ครับสองตัวนี้นะครับที่เป็นโครงสร้างหลักของเซลล์ประสาทเราเลยครับ ช่วยซ่อมแซม และมีส่วนช่วยป้องกันสมองได้อย่างครบวงจรครับ และก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยเครียดทำงานเยอะทำงานหนักแล้วสมองเนี่ยบางทีมันก็มีเบลอๆบ้างนะครับบางทีจำอะไรเนี่ยก็ลืมง่าย แต่พอได้ลอง Fosfoser นะครับรู้สึกชัดเลยครับว่าความจำผมเหมือนรู้สึกว่าค่อยๆดีขึ้นครับแล้วก็สมาธิอ่ะมันโฟกัสได้นะครับมันค่อยๆกลับมานะครับแล้วก็ทำงานได้เต็มที่มากขึ้นครับนี่แหละครับก็คือจุดเด่นของ Fosfoser ครับในมุมมองวิชาการซึ่งมันมีส่วนช่วยซ่อมแซมเซลล์สมองครับมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของสารสื่อประสาทแล้วก็มีส่วนช่วยป้องกันการเสื่อมในระยะยาวครับและถ้าคุณอยากดูแลสมองจริงจังนะไม่ใช่แค่ชั่วคราวเนี่ยเริ่มบำรุงสมองด้วย Fosfoser วันนี้เลยผมว่าน่าสนใจครับเพื่อความจำและสมาธิที่แข็งแรงไปอีกนานครับ